มีอะไรที่ เป็นทางโลกด้วย ก็คือเป็นจุดที่เราเนี่ย ลืมบางทีก็ลืมเนื่องจากว่าเราทำงานกันมีภารกิจอะไรของเราเนี่ย แต่ณเวลานี้สถานที่นี้เนี่ยผมเองก็เคยมาครั้งหนึ่งกับท่านเจ้าคุณราชเนี่ย แล้วก็ประทับใจมากตอนที่ท่านบอกว่าขอให้เราพวกเราเนี่ยหยุดกันสัก 2-3 นาทีที่นี่ และคิดถึงบุคคลคนหนึ่งที่มีความสำคัญในชีวิตเรา ที่อุ้มท้องให้เรามา9 เดือน เราคลอดมาก็ให้นมเราดื่ม โตมาแข็งแรงมาถึงทุกวันนี้ จุดนี้ขอให้หยุดนึกถึงคุณงามความดีของแม่ แม่ผู้ประเสริฐ แม่ของเราที่ให้กำเนิดเรามา เลี้ยงเราให้เราโตมาถึงขนาดนี้ นะ ก็ ในวาระอันเหมาะสมนี้ก็คืออยากจะให้ผมไม่เป็น แต่อยากจะให้คนรุ่นพี่ที่อาจจะร้องเพลงค่าน้ำนมให้เราสักนิดหนึ่งและพวกเราทุกคนก็ร้องตามเพื่ออุทิศเสียงตรงนี้เนี่ยให้กับคุณแม่เราซึ่งบางคนก็อาจจะมีชีวิตอยู่หรือบางคนอาจจะล่วงลับไปแล้ว ก็ แสดงความกตัญญูณที่นี้เหมือนพระสารีบุตรได้แสดงให้กับมารดาของท่าน ครับผมขอใครคุณน้อยได้ไหมฮะเริ่มได้ไหมครับ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่แม่ห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปไม่ยอมหันเหไปทางใด เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโตเท่าเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรมิใช่ใครนะเพราะข้าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนม
ให้ลูกดื่มกิน
เอาแค่นี้ละครับไม่ไหวแล้ว
มากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนรักแม่
รักแม่
ขอให้แม่ทุกคนแข็งแรง